สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของฝนนะครับล่าสุดถือว่ามาตามนัดนะครับในส่วนของกลุ่มฝน ไม่ว่าจะเป็นโซนทางด้านภาคเหนือนะครับจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดพะเยานะครับ จังหวัดลำพูนลำปางจังหวัดตากนะครับแล้วก็มีพิษณุโลก เพชรบูรณ์นะครับรวมทั้งอุตรดิตถ์บางส่วนมีการกระจายตัวของฝนนะครับ แล้วก็กาญจนบุรี ราชบุรีนะครับนครปฐมแล้วก็กรุงเทพมหานครบางส่วนนะครับรวมทั้ง พระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีนะครับชลบุรี ระยองจันทบุรีตราดนะครับถือว่าฝนถล่มหนักนะครับในช่วงหัวค่ำนี้ แล้วก็ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคใต้สุราษฎร์ธานีนะครับจังหวัดตรัง จังหวัดสงขลานะครับยะลานราธิวาสปัตตานี ก็มีกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในช่วงนี้นะครับนี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนช่วงหัวค่ำวันนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับดูเป็นราย อำเภอนะครับ ภาคเหนือวันนี้ฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับไล่มาตั้งแต่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่อาย อำเภอเชียงดาวนะครับอำเภอเวียงแห อำเภอปายแม่ฮ่องสอนอำเภอปางมะผ้า อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอกัลยาณิวัฒนาอำเภอแม่แจ่มนะครับ อำเภอแม่ลาน้อย อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอสบเมยนะครับอำเภอท่าสองยางอำเภออมก๋อยอำเภอสามเงา อำเภอลี้ลำพูนนะครับอำเภอดอยเต่าเชียงใหม่อำเภอฮอด อำเภอจอมทองอำเภอสบปราบลำปางนะครับเกาะคาอำเภอแม่ทะลำปางอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายอำเภอพานนะครับอำเภอ เมืองพะเยาอำเภอพร้าวเชียงใหม่อำเภอแม่แตงนะครับ อำเภอปัวจังหวัดน่านอำเภอบ่อเกลือนะครับอำเภอแม่ริมน่านนะครับ อำเภอทองแสนขันนะครับอำเภอแม่จริมนะครับแม่จริมน่านแล้วก็ทองแสนขันอุตรดิตถ์นะครับ นี่คือกลุ่มฝนในโซนทางด้านภาคเหนือในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ถ้าดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน จากตะวันออกไปตะวันตกแล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของกลุ่มฝนโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ก็ถือว่ามาตามนัดนะครับถ้าดูเรดาร์ของจังหวัดเชียงรายนะครับนี่นะครับ อำเภอปัวจังหวัดน่านอำเภอบ่อเกลืออำเภอเฉลิมพระเกียรติน่านนะครับอำเภอทุ่งช้างอำเภอแม่จริม อำเภอนาน้อยนะครับอำเภอร้องกวางแพร่ แล้วก็อำเภอเสมิงเชียงใหม่อำเภอแม่แตงอำเภอพร้าวอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอฝางนะครับอำเภอพานเชียงรายนะครับ ถ้าดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน จะเห็นนะครับว่าฝนเคลื่อนจากทางด้านตะวันออก จากตะวันตกไปตะวันออกนะครับ นี่คือกลุ่มฝนโซนภาคเหนือ ซึ่งวันนี้ถือว่ามาตามนัดนะครับ ดูเรดาร์ของทางด้านโซนอีสานบ้างนะครับ เรดาร์ขอนแก่นมีกลุ่มฝนอยู่ที่หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับอำเภอด่านซ้าย อำเภอนาแห้วเลยนะครับ แล้วก็ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์บางส่วน อำเภอเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมานะครับอำเภอหนองบุญมากอำเภอนางรองบุรีรัมย์บางส่วนนะครับ ดูเรดาร์ของภาคกลางนะครับ เรดาร์ของภาคกลาง อำเภอศรีราชาชลบุรีนะครับอำเภอเมืองชลบุรี อำเภอบ้านบึงชลบุรีนะครับ อำเภอสามพรานอำเภอนครชัยศรีอำเภอเมืองนครปฐม อำเภอท่ามะกากาญจนบุรีบ้านโป่งราชบุรีโพธารามนะครับอำเภอจอมบึง อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ อำเภอบ่อพลอยอำเภอหนองปรือทองผาภูมินะครับสังขบุรี อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหนองแคสระบุรี อำเภอเมืองชลบุรีนะครับอำเภอศรีราชาอำเภอบ้านบึง มีกลุ่มฝนนะครับอำเภอหนองเสือปทุมธานีนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับ ถ้าดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนก็คือ จากตะวันออกมาตะวันตกนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่มาตามนัดนะครับ แล้วก็มาดูเรดาร์ของชุมพรนะครับ อำเภอบ้านนาเดิมสุราษฎร์ธานีอำเภอพุนพิน อำเภอกระโปงพังงาอำเภอตะกั่วป่าอำเภอคุระบุรีอำเภอสุขสำราญระนองอำเภอกะเปอร์อำเภอเมืองระนองนะครับ อำเภอบ้านตาขุนนะครับอำเภอท่าฉาง อำเภอกระโปงอำเภอฉวางนครศรีธรรมราชนะครับมีกลุ่มฝนนะครับดูทิศทางการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนจากเรดาร์ชัยนาทนะ เรดาร์ชุมพรนะครับจะดูการเคลื่อนตัว ฝนจากตะวันออกมาตะวันตกนะครับฝนทางด้านจากตะวันออกมาตะวันตก แล้วก็เรดาร์สทิงพระมาดูนะครับอำเภอสุขิรินนราธิวาสอำเภอแว้งอำเภอสุไหงปาดีอำเภอจะแนะอำเภอศรีสาครอำเภอลือเสาะนะครับ อำเภอเบตงยะลาอำเภอทานโต อำเภอเทพาสงขลานะครับอำเภอนาทวีอำเภอจะนะ อำเภอหาดใหญ่สงขลาอำเภอคลองหอยโข่งอำเภอสะเดาอำเภอควนกาหลงนะครับอำเภอมะนังสตูลอำเภอทุ่งว่าอำเภอละงูอำเภอท่าแพนะครับ อำเภอสีเกาตรังอำเภอวังวิเศษอำเภอห้วยยอดอำเภอเมืองตรังอำเภอนายงอำเภอปะเหลียนนะครับอำเภอฉวางนครศรีธรรมราชพรหมคีรี อำเภอบ้านนาสารนะครับบ้านนาเดิมอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีพุนพิน อำเภอคลองท่อมกระบี่อ่าวลึกนะครับ ละงูสตูลมะนังสตูลแล้วก็ควันกาหลงนะครับ นี่คือกลุ่มฝนโซนทางด้านภาคใต้นะครับดูการเคลื่อนตัวก็คือจากตะวัน ออกมาตะวันตกนะครับในส่วนของกลุ่มฝนโซนทางด้านภาคใต้นะครับ นี่คือภาพรวมนะครับจากเรดาร์ของ กรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงรอบค่ำวันนี้นะครับ ภาคตะวันออกนะครับนอกจากนั้นภาคตะวันออกตรงจังหวัดตราดนี่นะฝนถล่มหนักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ ถ้าดูตรงนี้แหลมงอบนะครับแหลมงอบแล้วก็ เดี๋ยวดูนะครับไล่ดูแหลมงอบน้ำเชี่ยวนะครับอำเภอเมืองตราดนะครับฝนกำลังตกหนักเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านเกาะช้างนะครับอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดนี่ฝนหนักเลยนะครับ ในช่วงนี้ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับตราด เขาสมิงนะครับแสนตุ้ง แล้วก็ทางด้านบ่อไร่นะครับ บ่อไร่แล้วก็แถวอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานกำลังตกหนักเลยนะครับชายแดนไทยกัมพูชานะครับ มีกลุ่มฝนดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ฝนเคลื่อนตัว จากตะวันออกมาตะวันตกนะครับแล้วก็ มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นมะขามจันทบุรีนะ แล้วก็โซนนี้จะเป็น หนองกล้า แถวอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏนะครับ แล้วก็แถวท่าใหม่นะครับบางกระจะโซนนี้นะครับมีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็โซนนี้นะครับเขารุจิอำเภอแกลงระยองนะครับ ฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามานายาอามแกลง แล้วก็แถวอุทยานแห่งชาติเขาชะเมานะครับตรงนี้กลุ่มฝนชุดใหญ่เลยนะครับคลองภูหนองใหญ่ แล้วก็นี่นะครับแหลมฉบัง พัทยานะครับปลวกแดงศรีราชาบางแสนนะครับ บ้านบึงเมืองชลบุรี กำลังมีกลุ่มฝนนะครับที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ สระแก้วนะครับปราจีนบุรีนครนายกนะครับนี่นะครับคือมาเป็นสายเลยแล้วก็ ทางด้านนี้ แถว บางแพของราชบุรีนะครับบ้านโป่งกระจับ บ้านไร่นะครับเขางูโซนนี้นะครับมีกลุ่มฝนนะครับจอมบึงราชบุรีนะครับ ก็ในช่วงรอบค่ำนี้นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดใหญ่ที่กำลังก่อตัวอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็ถ้ามาดูโมเดลในช่วงค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโมเดลในช่วงค่ำคืนนี้บ้างว่าพื้นที่ไหนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ตรงนี้จะเป็นกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรี ไซโยกนะครับท่าหวีบ่อพลอยท่ากระดานศรีสวัสดิ์นะครับทองผาภูมิ หนองปรือนะครับท่าเรือท่าม่วง จอมบึงนะครับท่าเกยสวนพึ่งนะครับ แล้วก็สามพรานบางเลนสองพี่น้องอู่ทองเมืองสุพรรณบุรีด่านช้าง บ้านไร่นะครับที่กำลังมีกลุ่มฝนตกหนักอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับค่ำคืนนี้แล้วก็ช่วงดึกๆนะครับ ช่วงดึกๆก็จะเป็นทางด้าน นี้นะครับบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับหลังสวนท่าชนะ ประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ทองผาภูมิบ้านไร่ลานสักอุทัยธานีชัยนาทกำแพงเพชรนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับภาพรวม การกระจายตัวของฝนยังเยอะนะครับแล้วก็จนกระทั่งดึกๆช่วงดึกๆนะครับโซนทางด้าน บางสะพานประจวบคีรีขันธ์นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็จนกระทั่งถึงช่วงเช้านะครับ เช้าตรู่วันอังคารก็คือวันพรุ่งนี้นะครับสมุทรปราการกรุงเทพปากเกร็ด ฉะเชิงเทราพนมสารคามพนัสนิคมชลบุรีแหลมฉบังพัทยาสัตหีบระยองปลวกแดงชุมแสงแกลง หนองใหญ่จันทบุรีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ